ประวัติและผลงานของผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระดับผู้บริหาร นายมนูญ ใยบัวเทศ ผู้อำนวยการ วิทยาลัยเทคนิคเชียงราย นายวัชรินทร์ ทิสาเวช รองผู้อำนวยการ วิทยาลัยเทคนิคลำพูน นายวุฒิชัย ศรีพุทธพร รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาการศึกษา วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลก ผลงานเด่น ทีมรักบี้ฟุตบอลของวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลก สร้างผลงานดีเด่น สาม ปีติดต่อกัน โดยชนะเลิศการแข่งขันรักบี้ฟุตบอลภาคเหนือที่จังหวัดพิจิตร รองชนะเลิศรักบี้ฟุตบอลระดับชาติที่สนามกีฬาเมืองทองธานี รองชนะเลิศรักบี้ฟุตบอลระดับชาติที่สนามวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง นายอดิศักดิ์ กันนา รองผู้อำนวยการ วิทยาลัยเทคนิคเชียงราย นายอภิศักดิ์ อยู่จินดา รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตาก ประวัติและผลงานของผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระดับข้าราชการครู นายนันทพล ปุญญพันธ์ ครู วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ นายประพันธ์ วิวัฒนพนิช ครู วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ นางสาวสมจิต ชุ่มพิรม ครู วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ นางอรชร ปวรวัฒน์ ครู วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ นางบุญรี่ ชินพันธ์ ครู วิทยาลัยเทคนิคลำปาง นายอนันต์ สันตยากร ครู วิทยาลัยเทคนิคลำปาง นายอเนก ภูลสงฆ์ ครู วิทยาลัยเทคนิคลำปาง นางสาวประภาพร จันทนาคม ครู วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ นางกัญญารวมทรัพย์ ครู วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ พันจ่าอากาศเอก สุการ ตรีภาค ครู วิทยาลัยเทคนิคแพร่ นายสุชินเจริญพร ครู วิทยาลัยเทคนิคเชียงราย นางมานิดาพลวัน ครู วิทยาลัยเทคนิคพิจิตร นางบุญประคองเอี่ยมสุภาสิทธิ์ ครูคศสอง วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลก นางประนอมเกียรติพิริยะ ครูคศสอง วิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ นางสาวอัญชันคำหมื่น ครู วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ นายละออกลางสอน ครู วิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ นางวิมล บุญมี ครู วิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ นายสงบ อมรนันท์ ครู วิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ นายประสิทธิ์สังมันทร ครู วิทยาลัยเทคนิคสุโขทัย ประวัติและผลงานของผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระดับลูกจ้างและพนักงาน นายเกรียงชัย มังคระวิสรุต ผู้ชำนาญภาษาจีน วิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปาง นายชูศักดิ์เอกอนันต์กุล ผู้ชำนาญภาษาจีน วิทยาลัยเทคนิคน่าน นายบุญถม นพรัตน์มาโนช หัวหน้าหมวดสถานที่ วิทยาลัยเทคนิคแพร่ นายสวัสดิ์เจตสุวรรณ หัวหน้าหมวดสถานที่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูน นายเสกสรรตรีสงฆ์ ตำแหน่งหัวหน้าหมวดรถยนต์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก นายอุดรแสงกล้า หัวหน้าหมวดรถยนต์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกำแพงเพชร ผลงานและรางวัลเกียรติยศที่เคยได้รับ หนึ่ง ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นที่ห้า เบญจมาภรณ์มงกุฎไทย สอง ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นที่ห้า เบญจมาภรณ์ช้างเผือก นายสังเวียนสุดท่าแห พนักงานรับโทรศัพท์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตร นายรัฐพนมปรี ผู้ช่วยช่างไม้ขยายแบบ วิทยาลัยเทคนิคแพร่ นางหน่อแก้วหิรัญวิทย์ นักการภารโรง วิทยาลัยสารพัดช่างน่าน นางบันเทิงมาเครือ นักการภารโรง วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร นายคล้ายบุญเรียบ ยาม วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ นายเดชแก้วศรีเมือง ยาม วิทยาลัยพาณิชยการบึงพระพิษณุโลก นายโทนแสนคำมา ยาม วิทยาลัยเทคนิคพะเยา ผลงานและรางวัลเกียรติยศที่เคยได้รับ หนึ่ง ได้รับคัดเลือกเป็นกรรมการสหกรณ์ของวิทยาลัยเทคนิคพะเยา สอง เป็นกรรมการมูลนิธิของวิทยาลัยเทคนิคพะเยา นายโป้ยพันชนะ ยาม วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตร นายสำราญศรีปาน ยาม วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตร นายรอดกิจพิทักษ์ ยาม วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ นายวิชาญเดชยิ่ง ยาม วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ นายสุรเทพบำรุงพงศ์ ยาม วิทยาลัยเทคนิคเชียงราย นายสุนทรเมนกูล ยาม วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครสวรรค์ นางระยอง งงงวย คนงาน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย ผลงานและรางวัลเกียรติยศที่เคยได้รับ หนึ่ง ภูมิใจกับผลงานทุกอย่างที่ผู้บังคับบัญชาเรามอบหมายให้ปฏิบัติ สอง ครูอาจารย์ทุกคนให้ความรักและช่วยเหลือมาตลอด สาม ภูมิใจที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม อกทระดับชาติ ครั้งที่ ยี่สิบแปด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นายมณีกิ่นฉุย คนงาน วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก นายสมคิด อินทราวุธ คนงาน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีแพร่ ผลงานและรางวัลเกียรติยศที่เคยได้รับ หนึ่ง ดูแลสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายอาจปวงคำ คนงาน วิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปาง ผลงานและรางวัลเกียรติยศที่เคยได้รับ หนึ่ง ปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วยความเสียสละ ซื่อสัตย์สุจริต และตรงต่อเวลา สอง ได้รับคัดเลือกให้เป็นลูกจ้างประจำตัวอย่าง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ของกระทรวงศึกษาธิการ นายสุรกิจ ศิริวาท คนงาน วิทยาลัยเทคนิคแพร่ ที่สุดทางสร้างอาชีพ คนช่างฝัน มาถึงวันได้หยุดพัก หนักเหนื่อยหาย วันปล่อยวาง วิทยาลัย จากใจกาย ค่อยผ่อนคลาย หายห่าง ว่างทุกคน ที่เคยสั่ง เคยเซ็น ก็เว้นว่าง บ้างก็วาง ไม้กวาด กวาดถนน บ้างพักสอน อาชีพ ศิษย์ของตน อีกบางคน รถเคยขับ กลับวางมือ เกียรติคุณ ความดี ที่ท่านสร้าง คือแบบอย่างให้รุ่นหลัง ได้ยึดถือ เพื่อสืบสานอาชีวะ ให้เลื่องลือ โลกระบือ ชื่ออาชีวะเรา ร้อยดวงใจของเราชาวภาคเหนือ ร้อยดวงจิต กอบเกื้อ เฉิดเฉลา มุทิตา ต่อท่าน เนิ่นนานเนา อยู่กับใจของเรา นิรันดร